โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องสองทางนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ไปเจอการเล่น jianxin ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เป็นการเล่น jianxin ที่สามารถ buff ATK ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ up time เลยนะครับผม การที่เราจะสามารถทำแบบนั้นได้ครับ เราต้องมี สอง อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเราต้องใส่เซต Rejuvenating Glow นะครับผม ใส่ไปเลย ห้า ชิ้น ให้เอฟเฟกต์มันทำงาน เอฟเฟกต์ห้าชิ้นทำงานนะครับผม อย่างที่สองนี่ก็คืออาวุธ สาม ดาว Originite Type โฟร์ นะครับ Type ไอ วี โอเค แล้วถามว่ามันจะได้ผลได้ยังไง คืองี้เว้ยแชท เอฟเฟกต์ของอาวุธชิ้นนี้เนี่ย เมื่อโจมตีธรรมดาจะฟื้นเลือด หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับ ให้คนอื่นไม่ได้ และจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ สาม วิ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของอาวุธเนี่ย ก็จะไป combo กับเอฟเฟกต์ของเซต Echo ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ คือผลของเซตเนี่ยคือถ้าตัวละครที่ใส่เซตนี้เนี่ยทำการ heal มันก็จะ buff ATK ให้ทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ สาม วิอะไรสามสิบ นะครับ แล้วถามว่ามันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไร มันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Base ATK ของตัวละครนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวละคร jianxin นะ เป็นตัวละครของเพื่อนๆในทีม ถ้าเพื่อนๆในทีมมี Base ATK เยอะเนี่ย ก็จะได้ buff เยอะนั่นเอง ส่วนวิธีการดู Base ATK เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในหน้าตัวละครนะครับ แล้วก็กดที่ไอ้สามจุดนะครับ ไอ้ check stat ให้นับแค่ เลขทางซ้ายพอนะครับ เลขสีขาวนะครับ ไม่นับเลขสีเหลือง นั่นคือ Base ATK ของเรานะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเราสามารถ buff ได้ตลอดเวลาเลย ขอแค่ตีธรรมดานั่นเองนะครับผม ซึ่งเซตนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ได้แค่ jianxin อย่างเดียว ทุกตัวเนี่ยสามารถใช้ได้เลย ขอแค่ใส่อาวุธซีรีส์ Originite นะครับ ซึ่งมันมีมันมีทุกทุกทุกแบบเลย มันมีทุกอาวุธเลย เช่นนะครับ ดาบ Originite Type ทู เมื่อใช้ ulti จะฟื้นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์นี้จะติดได้ทุกๆ ยี่สิบ วินะครับ อันนี้ก็มันซีรีส์เดียวกัน แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันจะต่างกัน พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวละครที่มัน heal ไม่ได้เนี่ย มันก็ยังสามารถ buff ได้นะครับ ขอแค่ใช้อาวุธสามดาวอันนี้ เอ่อ ยกตัวอย่างก็เช่น หยางหยาง เอามา buff ให้จียานนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นซันหัวที่เอามา buff ให้อังกอร์นะครับ หรือว่า เอ็ม ซี Havoc อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆไอตัวที่กล่าวมาตะกี้เนี่ยนะครับ คือเอาไปใส่เซตฟื้นฟูเนี่ยอาจจะดีกว่านะครับในทีม Hyper Carry เนาะ ส่วนไอเซต heal เนี่ยมันก็จะดีในทีม Quick Swap นะครับ หรือว่าทีมที่แบบว่าทุกตัวละครเนี่ยสามารถทำ damage ได้รุนแรงนะครับ ก็เซตนี้เนี่ยก็จะดีกว่า เพราะว่ามัน buff ทั้งทีม แต่ว่าเซตฟื้นฟูเนี่ยมัน buff ได้แค่คนเดียว ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม เออใช่ แล้วก็ไอเซต heal เนี่ยนะครับมันทับกันไม่ได้นะ เออ ก็ใส่ไปแค่คนเดียวพอนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้ ถ้าแบบว่าอยากเพิ่มเติมอะไร หรือว่าผมพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับที่ผมไปเจอการเล่น jianxin แบบนี้เนี่ยนะครับ ผมไปเห็นในเว็บ prydwen นะครับ ถ้าใครอยากจะไปอ่านหรือว่าไปดูให้ละเอียดกว่านี้เนี่ยก็เข้าไปเลยครับ เป็นนั้นดีมากครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุ่มกาชาไม่เกลือนะครับ สิบโลออกทองอะไรประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี บาย
最高一番高い空へ。
星が未来へ導いている。最高伸ばした手で。